เฟือยลงแล้วก็สมมุติว่า เราแบ่งเดือนสัก100 200ให้แก แล้วก็เวลาให้พ่อให้แม่อย่าไปคิดเสียดายนะให้ไปเลยมีแล้วก็ให้เขา พอเขาได้กินเสร็จปุ๊บเนี่ยลูกหลานน่ะ เจริญรุ่งเรืองหมด คนให้เจริญรุ่งเรืองหมดเพราะว่าเวลาโอนตังให้พ่อให้แม่นะเขาจะคิดในใจแบบ ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะ ดีกว่าไปรดน้ำมนต์100 วัดอีก ดูดีกว่าไปขอพรตรงไหนตรงไหนอีกโอนเงินให้เขาให้เขาได้กินอ่ะ เธอรู้ไหมให้พ่อแม่ผู้เฒ่าได้กินอ่ะมันเจริญจริงๆเธอ นะจ๊ะเธอ โอ้ยหวัดดีทุกคนนะจ๊ะเธอพรุ่งนี้ฉันก็จะยุ่งนิดหนึ่ง ชีวิตจะยุ่งน้อยหนึ่งพรุ่งนี้ ก็จะพุกบรรลืนจะเดินทางไงพรุ่งนี้ก็จะต้อง เก็บข้าวเก็บของเก็บกระเป๋าเก็บอะไรเยอะแยะมากมายในชีวิตก่อน สวัสดีทุกคนนะคะ300กว่าคนนะคะ อย่าลืมนะเคล็ดลับรู้ป่ะเคล็ดลับตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เคล็ดลับเงินเข้ามาไหลมาเทมาคือให้พ่อแม่กิน เชื่อฉันนะทุกคนไม่ต้องไปอะไรเยอะแยะมากมายให้พ่อให้แม่กินน่ะยิ่งกว่ามหากุศลอีก ฉันให้พ่อแม่ฉันกินมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะ แล้วเจริญรุ่งเรืองมาตลอดในชีวิตเงินไม่เคยขาดมือเลยไม่เคยตั้งแต่ให้พ่อให้แม่มานะยังไม่เคย มีเดือนไหนที่เงินไม่พอใช้เลย ตลอดชีวิตนะ60 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย มันเหมือนมันมีอะไรก็ไม่รู้นะ พอให้เขาปุ๊บเนี่ย อะไรก็มา เนี่ยวันนี้มั่นใจเลยว่าวันนี้โอนไป50,000ใช่ไหมดีไม่ดีเข้ามา 200,000 300,000 400,000โดยที่ งานอะไรแปลกๆจะเข้ามาเธอ เข้ามาจริงๆนะเชื่อฉันนะเธอ มะยงชิดโถน่ากินเชียวลูกเบลิ่มใช่มะยงชิด มะลืนจะไปเมืองจีน มะลืนเนี่ยจะไปเมืองจีนแล้วก็เขาบอกมาแล้วว่าถ้าจะไปเมืองจีนให้ซื้อแบบไอ้นี่เลยซื้อแบบซิมการ์ดใหม่เลย ให้ซื้อซิมเลยไม่งั้นจะเล่นอะไรไม่ได้ดูอะไรไม่ได้เลย ไวไฟอะไรเล่นไม่ได้ใดๆทั้งสิ้น ต้องซื้อซิมไปเลย เดี๋ยวจะถ่ายรูปเก็บรูปส่งมาให้ดูให้หมดเลยนะคะ ปิดทองลงนะใช่ไหมเธอ มันอย่างนี้นะเธอฉันก็ลงนะหน้าทองนะ ฉันก็ลงนะแล้วก็แก้เคล็ดแก้ไขดวงอาจารย์น้องนวพรมาตลอดแต่ว่า เวลาปิดทองลงนะแล้วเนี่ยยิ่งต้องยิ้มเก่งยิ่งต้องขยันยิ่งต้องพูดจาดีๆ เวลาหนูโอนให้แม่ได้คืนทันที จริงๆเธอ ฉันโอนให้แม่เนี่ย ฉันโอนให้เธอรู้ไหมแม่ฉันไม่เคยขาดเงินเลยนะ แต่แม่ฉันก็เป็นคนกินน้อยใช้น้อยนะเขาเป็นคนไม่กินแบบกินน้ำพริกกินผักซื้อนั่นซื้อนี่ก็ล็อกก๊อกแก๊กตามความสุขของเขาอะ ที่เขาอยากได้อะ แม่ฉันใช้เงินเดือนละประมาณ 30,000 ซื้อของให้หมาด้วยนะหมาจรจัดแมวจรจัดด้วยนะ10 ตัว 20 ตัวเนี่ยใช้ประมาณ 30,000 ไม่เกิน 30,000 40,000 เจ็บป่วยนี่ต่างหากหมดแล้วก็ฉันให้แม่ฉันนะเก็บค่าเช่าอพาร์ตเมนต์นะเก็บไว้มีเท่าไหร่ก็เก็บไว้นะเก็บได้เยอะ แม่ฉันนะไม่เคยขาดเงิน แต่เราเนี่ย จะต้องให้เขาจะต้องถามเขามีตังค์มีไหมถ้าเขาบอกมีก็มี ถ้าเขาบอกไม่มีก็โอนเลย ไม่เคยปล่อยให้แม่แล้วก็ พี่น้องลูกหลานอดนะนอกจากคนไหนมันดื้อจริงๆไม่ไหวจริงๆก็ปล่อยมันให้มันรู้จักชีวิต แต่ว่าแม่เนี่ยเตี่ยเนี่ยตั้งแต่หาเงินได้ฉันไม่เคยให้เตี่ยกับแม่ฉันอด มันถึงเจริญน่ะเธอ นี่คือเรื่องจริงเลยหนูมันเจริญจริงๆนะแล้วเราก็แบบได้อะไรมาเนี่ย ได้อะไรมาง่ายๆอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยได้เงิน 50,000 100,000 200,000 700,000 ล้านได้เรื่อยๆง่ายๆมาตลอดเลย อ๋ออยู่พุเตยเพชรบูรณ์ลำดวนอยู่พุเตย สวยวันสวยคืนโอ้สวยทุกนาทีแม้แต่ขี้ก็ยังสวยแม่อ้วนช่วงเนี้ย วันนี้สวยจังเห็นไหม ทุกวันไม่สวยเหรอเธอ ทุกวันไม่สวยเหรอสวยทุกวันนะ สวยทุกนาที นั่งขี้ก็ยังสวย แต่วันนี้สวยมาก โอ้ยเธอพวกเธอจะบอกฉันสวยทุกวันเนี่ย ตื่นเช้ามาฉันไม่ได้ล้างหน้าเธอก็แม่สวยมากแม่หน้าใสทำไมรู้ป่ะพวกเธอไม่เกลียดฉันไง พอไม่เกลียดเนี่ยอะไรมันก็สวยไปหมดเธอ ถ้าไม่ชอบขึ้นมาเนี่ยบางทีสวย แม่อ้วนถ่ายงานวันไหนบ้าโอ้ไม่แน่เลยว่ะพระโคแบงค์ ไม่แน่เลยว่ะ พวกนี้จะ ไปงานวันเกิดไอ้ข้าวต้นข้าวอาสยามที่สมุทรสาคร ที่แม่กอง พวกนี้75ได้ขนาดนี้สวยมาก75อีบ้ามึงนี่มันบ้าจริง75อะไรมึง60กว่าอีบ้า <laughs> นางสาวไทยเครื่องเพชรแม่จะเห็นแม่เหรอนางฟ้าพาฟิน เห็นแม่เหรอ จะไปจีนมะรืน ลูกเห็นแม่เหรอ วันนางสาวไทยอ่ะ โอ้ย โอ้ยเห็นเหรอโอ้สวยไหม เธอรู้ไหมคือ ทับทิมชุดนั้นน่ะไปเก็บตู้เข้าตู้ไปทับทิมชุดนั้นน่ะ หลายล้านเลยนะเธอ สวยฉ่ำวูบแววไปหมดเลยเห็นไหมเวลาฉันไปงานน่ะ แสงเพชรทิ่มตาแสงเพชรไหนอันนี้ไม่มีอันนี้เล็กกระติ๊ดเดียวขี้ตาเลยอันเนี้ย เพชรเท่าขี้ตาเลยอันเนี้ย ต่างหูเนี่ยหมอยงซื้อให้ จะใส่ไปเมืองจีน <laughs> จะมัดผมทรงนี้ จะมัดผมอย่างเงี้ยเดี๋ยวเอากิ๊บไปด้วยใส่ไปเที่ยวเมืองจีน <laughs> สวยใช่ไหมโอ้ย สันสมรจันเพงแหม ลูกสาวสุดที่รักของแม่ ขอเคล็ดลับหาคู่โอ้ยเธอ ฉันจะบอกอะไรให้นะเคล็ดลับหาคู่เนี่ย จำฉันไว้อย่างหนึ่งนะ อะไรที่มันใช่เวลาที่มันใช่มันมา ถ้ามันใช่มันจะมา ถ้ามันไม่ใช่เนี่ย มันยังไม่ถึงเวลามันก็ไม่มา อย่าไปหาเวลาไม่ถึงเวลาเดี๋ยวแทนที่จะหาคนรัก กลายเป็นหาเหี้ยเข้าบ้าน เชื่อฉันนะเธอ ถ้ามันใช่เดี๋ยวมันมาเอง ฉันพูดจริงๆนะฉันไม่เคยหาคู่เลยนะ แล้วก็แสดงความเป็นตัวตน ให้มันเป็นตัวตนคือหมายความว่า คือเราเป็นยังไงอ่ะเราอย่าไปเสแสร้งแกล้งทำกับคนที่เราคิดว่าเราจะรักส่วนใหญ่ก็จะ ดัดหน่อยๆทั้งผู้หญิงผู้ชายอ่ะ เราก็จะเก๊กหล่อเก๊กสวย แล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ย เขารับมุมที่เราเก๊กมุมที่เราหล่อมุมที่เราสวย มุมที่เราไม่สวยนะเราเก็บไว้ แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยมุมที่ไม่สวยเนี่ยพอคบกันไปนานๆเนี่ยเขาจะเห็นมุมที่ไม่สวยของเรา เพราะอะไรที่มันไม่ใช่ชีวิตจริงอ่ะมันไม่ใช่นิสัยจริงอ่ะมันจะแคดแลดออกมามันจะปลิ้นออกมา แล้วเวลาเขามาคุยกับเราเนี่ยที่บางคนคุยแล้วอยู่ๆเขาหายไป บางทีเขาเห็นมุมของเราที่เราซ่อนไว้ ทั้งผู้หญิงผู้ชาย ถ้าเราเจอเนี่ยนะจะบอกให้ถ้าเราเจอคนเนี่ย คือขอให้เป็นตัวตน ถ้าเขารักเราได้ตรงที่เราเป็นแบบนี้เขาก็จะรักเรา ถ้าเขารักเราไม่ได้ ในมุมมองของเราก็ไม่ต้องคุยกันให้เสียเวลาทั้งคู่ เชื่อฉันนะ เหมือนสาว20 30โอ้โหอาริกันเธอก็พูดเกินไป เหมือนสาว50ก็ดีใจเหมือนสาว20 30ว่าซ่าน เชื่อแม่ เชื่อฉันเถอะ อะไรบนโลกใบนี้สู้ความจริงไม่ได้ เชื่อฉันนะอะไรก็แล้วแต่สู้ความจริงไม่ได้ บางทีสวย บางทีสวยแต่มีความจริงที่ปกปิดไว้ บางครั้งความสวยกับความดีที่ความจริงที่เราเปิดเผยไปอ่ะ มันเยอะกว่าความจริงที่เราปิดไว้นะ แต่คนที่จะเข้ามาในชีวิตเราเนี่ยมันจะไม่มองตรงนี้เพราะมันชินแล้วกับความสวยความจริงที่เราเปิดเผยไว้ แต่ถ้ามันไปเห็นบางมุมที่เราไม่เคยเปิดเผยทั้งๆที่มันเป็นเรื่องเล็กน้อยมันก็มองว่ามันรับไม่ได้ เราโกหกมัน บางทีเราคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กที่เราไม่เปิดเผยออกมาหมดแต่เรื่องเล็กของเราอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตของคนอื่นก็ได้ เธอจำไว้เลยนะ วันนี้แม่สวยทำไมมีแต่คนชมว่ากูสวยวะ โอ้ยบ้านเลขที่110นะเธอ ใช่เลยใช่ไหมน้องจีน้องเพลซิเดน สวยจริงนะคะโอ้ยขอบคุณนะเธอรักฉันเธอก็ว่าฉันสวยไง มันเป็นธรรมชาติถ้าเกิดว่าเธอไม่รักฉันน่ะสวยขนาดไหนเธอก็ว่าไม่สวย ใช่ไหมเหมือนเรารักนางเอกสักคนอุ้ยสวยจังเลยสวย บางทีนางร้ายสวยสวยกว่านางเอกแต่เราไม่ชอบเราเกลียดเขาเพราะเขาเป็นนางร้ายบางทีเราก็มองยังไงเขาก็ไม่สวยเหมือนเธอมองฉันว่าสวยอ่ะเพราะพวกเธอรักฉันไง คนไม่รักฉันก็จะเข้ามาคอมเมนต์แบบ มีเธอ ฉันลงรูปจินตลาไปอ่ะ มีคนเข้ามาว่าจินตลาว่า อกด้วยนะ คนหนึ่ง เรียกบอกว่าอกอีแก่อะไรเงี้ย แล้วตอนนี้มีคนเข้าไปตอบบอกว่าถ้ายังแหม่มแก่แล้วยังมึงเขาเรียกอะไร มันมีคนป่วย อ๋อแต่งหน้าโทนนี้ดูเด็กใช่ไหม คือวันนี้มันเป็นงานกลางวัน มันก็เลยแต่งหน้าไม่ขาวเยอะ แต่วันนั้นเนี่ยแต่งหน้าขาวกว่านี้อีกเบอร์หนึ่งอีกเบอร์หนึ่งไปงานนางสาวไทยเวลามันเจอแสงมันจะสวยอีกแบบหนึ่งเห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง โอ้พี่สวยมากเห็นไหมพี่อ้วนสวยมาก สวยกดหนึ่งก้าวผมสวย เธอ นี่อะผมมัดขึ้นไปแค่เนี้ย แล้วก็ตำจุกๆมาอย่างเงี้ยและอันนี้ลงมานิดเดียวอะ แหมพวกเธอก็ชมว่าฉันสวย ก็ตอนนี้ฉันก็กินยาลดความสวยอยู่นะ แต่ยามันหมดอายุ <laughs> อาจารย์เบียร์ชมว่าสวยโอ้อาจารย์เบียร์ยิ่งหล่อ <laughs> อาจารย์เบียร์น่ารักหล่อ โฟกัสแหวนแม่โธแหวนก็ติดเดียว โอ้ยาลดความสวยว่าสั้นเห็นไหม ก็กินยาลดความสวยอยู่กินตลอดเลยยามันไม่ทำงาน ไม่ติดใช่ไหมเธอ อิ่มวันนี้ไม่กินข้าวอยู่แล้วเธอเดี๋ยวนี้ไม่กินข้าวข้ามข้าวเย็น กินข้าวสองมื้อ กินข้าวสองมื้อกิน เลิกกินน้ำตาล 100% ของหวานกับน้ำตาลเลิกเรียกว่า95% แล้วกันเนาะ เพราะบางวันก็ยังมีแบบ หยิบกล้วยตากมากินแบบหิวหิวก็กินกล้วยตากหน่อยหนึ่งอะไรเงี้ย สวยตลอดกาลโธสวยทุกนาทีแม้กระทั่งนั่งขี้ก็ยังสวยค่ะสโลแกนประจำตัวแม่อ้วนเลยค่ะ วันนี้สวยเห็นไหมโธ่ขอบคุณนะน้องนัท ไม่ได้อะไรเลยโธ่ ตามสโลแกนเลยค่ะ สวยทุกนาที <laughs> แม้กระทั่งเบ่งขี้ก็ยังสวยอยู่ค่ะ โอ้ยขอบคุณนะคะ เพิ่งกินมะม่วงกวนอ๋อ ฉันกินกล้วยตากแต่กล้วยตากมันก็มีน้ำตาลนะ แต่ว่าไฟเบอร์มันก็เยอะ เนื้อกล้วยตากอะแล้วก็กินกล้วยตากธรรมชาตินะเธอ กล้วยอบกล้วยตากมันจะอร่อย โอ้โห874ใจรักพอหรือยังยัง กดมาอีก 8,000 ใจเลยถึงจะรู้ว่าเธอรักฉัน โธ่กดติดตามด้วยนะเธอ กดติดตามด้วย โอ้ กดติดตามด้วย มีอะไรก็เล่าสู่กันฟังเรื่อยๆ ที่ทำผมม้าลงมาอย่างนี้ทำไมแล้วแบบสวยโดยบังเอิญ <laughs> สวยโดยบังเอิญ จะไปผ่าหน้าตรงนี้ไงเปลี่ยนเพจหน้าผากไง แล้วพอผ่าเสร็จปุ๊บก็ตัดผมม้าลงมาไว้หน่อยนึง เพราะว่าตัดผมม้าลงไว้เผื่อมันมีแผลมันจะได้ปิดแผลไงพอตัดเป็นผมม้าอย่างนี้เสร็จผมมันยาวหน่อยหนึ่งอีช่างทำผมมันทำอย่างนี้ให้ไง แล้วก็พอมันทำอย่างนี้ให้แล้วมันมัดจุกให้สวยนี่ได้ทำทรงนี้ตั้งหลายวันแล้วนะ เนี่ยทำทรงนี้ตั้งหลายวันแล้วนะ จะเห็นไหม ถ่ายรูปตั้งแต่ทีแรกมัดครึ่งหนึ่งใช่ไหมก็สวยมัดครึ่งแล้วทำหน้ามาอย่างนี้ก็สวย แล้วก็ซื้อไอ้แกนอย่างนี้มาใน TikTok เนี่ยแกนอย่างเงี้ยมาม้วนผมตรงนี้เองอะม้วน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 ไว้อะตื่นเช้ามาก็ปล่อยหน่อยหนึ่งให้มันแบบเป็นหยิกหยิกเป็นธรรมชาติหน่อยหยิกหยิกอะ แล้วมันบังเอิญสวยเพราะอีช่างทำผมมันทำหน้าม้าให้อย่างเงี้ยแล้วก็มัดจุกอย่างนี้ให้แล้วก็เอาตรงหลุดตรงนี้มาหน่อยหนึ่งตรงนี้มาหน่อยหนึ่งดูสิมันก็เลยกลายเป็นเหมือนแบบ ลุงลังวุ่นวายไปหมดเลยผมแต่สวยอะไรเงี้ย โอ้ยอ่างทองทำอะไรคะทำอะไรวะ ปอยหวาน ทำจะงอยปอยหวานนี่ไงลุงลิงลุงล่างวุ่นวายไปหมดเลยอย่างเงี้ย <laughs> บางทีมันก็เธอบางทีคนนะจริงๆบางทีมันมีความสุขอ่ะ มันก็สวยนะเธอ ฉันไม่ค่อยมีทุกข์หรอกแต่เมื่อ 2-3 วันที่แล้วก็มีความทุกข์นะแต่ว่าพยายามเอาความทุกข์ออกไปอะไรเงี้ยให้ความทุกข์มันอยู่กับเราแล้วพอเราเริ่มมีสติเราเริ่มรู้สึกตัวเราก็ตัดออก ตัดความทุกข์ออกไปอะไรเงี้ย แล้วมันก็มันก็ดีฝึกตัดไปตัดมามันทำได้เองนะฮึดเอ้ยเรื่องนี้ไม่คิดปล่อยไปเลยปล่อยไปเลยอย่างเงี้ยอะไรมันจะเกิดก็เกิดอะไรมันจะเกิดก็มาเลยเผชิญได้อย่างเงี้ยแล้วพออย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมัน ก็หายไป พรุ่งนี้หนูจะทำตามแม่จะรอดลูก หนูจำไว้เลยนะอะไรที่หนูมั่นใจหนูทำเลย เราไม่ได้ไปยืนทำบนหัวใคร ไม่ต้องแคร์ถ้าเรามั่นใจเราพอใจอย่างนี้ ทำไปเลยใครจะว่าแก่เรื่องของฉันจะแต่งตัวโป๊ซีทูเรื่องของเรา อย่าไปแคร์คน ถ้าเราไม่ได้แต่งตัวแบบนี้เข้าวัดก็ไม่ต้องไปแคร์อะไร จริงๆหนูจำไว้เลยนะอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราทำแล้วชีวิตเรามีความสุขเราไม่ต้องไปแคร์ ความคิดของคนอื่น คนอื่นมองว่าอุ๊ยทำไมทำผมแบบนี้ หน้ากูผมกูหัวกูเงินกู ไม่ได้เกี่ยวกับมึง เพราะฉะนั้นกูจะทำอะไรกูมีความสุขกูทำไม่ได้กูไม่ได้ทำให้มึงมีความสุขกูทำให้ตัวกูมีความสุขจบเชื่อฉันนะ หนูไม่เป็นหนูไม่มั่นใจเลยแม่หนูต้องมั่นใจลูก เพราะว่าแต่ละคนแต่ละคนเนี่ย สวยปะถูกน้องปาล์มปากไม่แดงไม่มีแรงขี้ จริงๆจริงๆตื่นมาเปิดตื่นมาไม่ต้องอะไรเลยถ้าเรามีความสุขกับความสวยตื่นมาหวีผมทาปากรองพื้นแต่งหน้าเลยอยู่กับบ้าน ไม่ต้องสนใจ เผื่อหมาในบ้านอู้ตายแล้วมีแม่กูสวยจังเรามีความสุขแล้วเราไม่ต้องไปวอลลี่อะไรใดๆทั้งสิ้น แต่จริงๆก็เวลาทำอะไรก็จะเป็นอย่างนั้นเสมอคือไม่ค่อยแคร์อะไรกับ ไม่ค่อยแคร์กับคนนะเพราะว่าเราอยากใส่อย่างนี้เราแต่งตัวแบบนี้ใครอยากมองก็มองถ้าใครอยากมองว่าโอ๊ยแต่งตัวแบบแรง เราก็แอบนึกในใจว่าก็กูสวยกูมั่น มึงหุ่นไม่ดีเหมือนกูหรือเปล่ามึงถึงไม่กล้าแต่งตัวอย่างกูแล้วก็แอบคิดในใจอะไรเงี้ย ถ้าเกิดใครว่าอะไรเราแรงๆเราก็เดินหนี เดินตามมาจิกมากัดเราอีกถามมันเลยว่า ไปยืนทำบน ฉันทำบนหัวฉันจะไม่หนักอะไรหัวเธอ พูดเลยใครมาอะไรแรงๆใส่ฉันนะฉันบอกเงินในบัญชีมีเท่าฉันหรือเปล่ามาว่าฉันเนี่ย เดินหนีไม่แทบไม่ทันเลยวิ่งเลยบางทีอะ จริงๆถ้าเรามั่นใจเราทำเลยเนี่ยเห็นไหมมั่นใจใครจะว่ายังไงกูซื้อเสื้อมาจาก TikTok ตัวละ200สวยจะตายห่าเห็นไหม แคร์หาแคร์ไม่แคร์อะไรหรอ ไม่เห็นแคร์อะไรเลย ถูกปะ จริงไหมเธอหรือไม่จริง <laughs> หรือไม่จริง คนว่าฉันผมหงอกรู้ไหมผมหงอกนี่โอ้โหทำงานหนักเก็บเงินด้วยแน่นบัญชีเลยเงินไม่มีตลอดชีวิตเนี่ยเงินไม่หมดเลยเนี่ยพอใช้ไปตลอดชีวิตเลยย้อมผมตลอดผมดำๆสวยๆมีเงินหรือเปล่าพูดเลย โอ้โหขอบคุณนะคะโบแดงติดโบให้เนี่ยโอ้โหมีมงกุฎไม่อยากใส่มงกุฎจังเลยก้าวผมใส่มงกุฎอย่างนี้ได้ไหมเนี่ย รับมงเลยนะ อยากแค่รวยแม่ไม่อยากแคร์ เดี๋ยวก็มาขยันหมั่นเพียรเก็บหอมรอมริบยังไงก็รวยลูกรวยตามแบบฉบับของเรามีเงินใช้ไปตลอดไม่ต้องรวยมากแต่มีเงินใช้ไปตลอดก็มีความสุข จะฝากจะซื้อให้แม่ผัวหรอ มันอยู่ตรงไหนไม่รู้เธอ มันอยู่ในร้าน TikTok Shop นี่แหละเนี่ยเสื้อตัวเนี้ย เนี่ยเธอดูสิ ใส่เสื้อแบบเด็กวัยรุ่นน่ะหลวมๆหน่อยๆแบบไม่แยแส <laughs> ใส่แบบไม่แยแสอ่ะ โอ้ยน้องเมย์น้องแอนนะคะ แสบตาเพชรเหรอโอ้ยแสบตาอะไรเธอ เม็ดเล็กๆ ใส่แล้วสวยดีเออเห็นไหม ก็ไม่ต้องแพงก็สวยได้เธอ เธอลองไปซื้อเสื้อตัวละหมื่น20,000ที่เนี่ยแบรนด์เนมต่างๆอ่ะสวยเท่านี้ไหมไม่สวยเธอดูสิ สวยจะตาย ยืนให้ดูก็ได้ เนี่ย เนี่ย เสื้อ TikTok กางเกง TikTok ทำไมหรอ ชุดนี้300กว่าบาท วันนี้ไปทำงานได้ตั้งหลายหมื่น60,000 70,000ลงทุนแค่300กว่าบาท ทำไมหรอ หาแค่อะไรไม่ <laughs> โอ้ยหวัดดีนะคะน้องอีสาค่ะ โอ้ยตายแล้วสวยจังเลย อะไรเนี่ย อุ้ยตายแล้วน้องแอม อุ้ยไม่เคยได้สวยมาก อุ้ยตายแล้ว สวย แคปไม่ทันนะทำยังไงอะโธ โอ้ยขอบคุณนะเธอ เร็วๆกดถูกใจเร็วโอ้ยกดถูกใจเคาะหน้าจอเลยขอบคุณลูกสาวหน่อยเร็วโอ้ให้หน้ากากขนนกมา น้องดา โอ้ยเคาะหน้าจอเร็ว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  ไม่เห็นเลยเสียดายโอ้ยตายแล้วสวยเธอ โอ้ ยมีความสุข หวัดดีน้องมดค่ะโอ้ยอะไรมาเนี่ยส่งหมามาตัวหนึ่ง มีความสุข love you ทุกคนนะโธ่บางทีฉันก็อยากร้องไห้นะ บางทีการที่ เราแก่ขนาดนี้แล้วเนี่ย ยังมีคนกดติดตามกดถูกใจเราอะ กดแชร์กดไลค์กดหน้าจอให้ของขวัญเราโอ้ยน้องมดเกษรินเรา ให้ของขวัญเราโอ้ยน้องมดเกษรินเราก็มีความ โธ่ คนเอาของมาส่ง อายุเป็นเพียงตัวเลขครับพี่อ้วนพูดจริงๆนะฉันไม่เคยนึกว่าตัวฉันแก่มันแก่ช่างมันเถอะเราก็พูดว่าเราแก่เราแก่เราปลงแต่จิตใจฉันไม่เคยแก่เลยนะจิตใจฉันนะยังอยากทำงานอยู่ยังอยากแต่งตัวอยู่ยังไม่อยากเจ็บป่วยอะไรเงี้ยใจฉันเป็นอย่างนี้นะใจฉันอยากดูแลแม่ฉันแล้วก็เราอะดีใจทำไมรู้ป่ะ อ๋อเมื่อก่อนดูในตรงที่นั่นทุกเช้าเลยตอนนี้มาที่นี่ได้เลยค่ะ สะดุดเพราะมีคนมาส่งของแล้วรับสายเขาเกรงใจน้องแก๊ปน้องอะไรที่มาส่งของอ่ะ เขามาส่งของแต่พอพูดกับเขาดีๆแล้วก็เวลาเขามาส่งของนะเราก็ให้ทิปเขาทุกครั้งเลยนะ ส่งของ130ไป150 170เนี่ยให้190 200แล้วเขาคนส่งของเขาก็ดีใจ คนส่งของเขาดีใจว่าให้ทุกครั้งเลยรู้ป่ะ วันนี้มาส่ง5รอบเนี่ยต้องมีค่า ทิปไป20-30 บาททุกครั้งอ่ะ แล้วคนก็ส่งมาเพราะเขาไปรู้ว่าเป็นบ้านเราด้วยก็อู้จริงพี่อ้วนตัวจริงใจดี ตัวจริงสวยมากเขาบอก <laughs> ถ้าวันไหนเปิดของที่จะต้องรับเป็นกล่องเปิดออกไปบางคนส่งของบางทีตกใจเลยนะออกไปเอง พี่อ้วนเหรออะไรเงี้ยเราบอกใช่ อุ้ยพี่อ้วน สวยจริงๆเลยครับ <laughs> อันนี้พูดเอง พูดเอง โอ้ยหวัดดีน้องมดเกษลินนะคะหวัดดีทุกคนนะคะ เธอทำให้มันมีความสุขเธอทำให้มันเหมือนโอ้ยหวัดดีน้องนิดนะคะ น้องนิดลี ใช่ไหมคือบางทีอ่ะเราก็ทำทุกอย่างทุกวันทุกวินาทีให้ไม่มีความสุข อ๋อบังเกิดเกล้ากับแม่ตุ๊กแม่อ้วนสนุกเนาะ ใครยังไม่เคยดูบังเกิดเกล้าไปดูย้อนหลังนะสนุกมาก เธอไปดูตอนสุดท้ายฉันเป็นนางเอกเลยนะ Xin chào มามีเห็นไหม นี่เป็น FC เวียดนามนะ Xin chào xin เอง โอ้ย เขากดติดตามตอนเล่นเลิฟบุลลี่กับอิงฟ้า ดูหลายรอบพี่อ้วนซื่อๆอ๋อเรื่องนั้นเล่นเป็นคนซื่อนิดลี เดี๋ยวดูเรื่องใหม่เล่นเป็นตัวร้ายทุกคนอาจจะเลิก follow ฉันก็ได้ <laughs> ถ้าฉันเล่นเป็นตัวร้ายพวกเธอจะติดตามฉันอยู่ไหม โอ้ยเห็นไหมน้องแฮปปี้บอกโทนสีละมุนฮะ ถ้าสมมุติว่าฉันต้องเล่นเป็นตัวร้ายทุกคนจะดูไลฟ์สดฉันอยู่อีกต่อไปหรือเปล่า ทำไมสวยกว่าเดิม โอ้อิงฟ้าใช่ไหม เล่นกับอิงฟ้าวราหะหนูจะเดี๋ยวจะขอพูดเรื่องนี้นิดหนึ่งนะขอให้ทุกคนนะ ขอให้ทุกคนฟัง นะแต่ ขอให้ทุกคนฟังเพราะว่า อ๋อตามเพราะเป็นพี่อ้วน มันมีคนฉันว่ามันมีคนป่วยๆอยู่กลุ่มหนึ่งนะ ใบไม้ที่ปิดปลิวเนี่ยใบไม้ร่วงเหรอใบไม้ร่วงไม่เคยเล่นเลยค่ะ ติดเล่นแต่ใบไม้ที่ปิดปลิวค่ะน้องฮาฟิซี่ <laughs> เป็นแต่ละครตัวจริงดีตัวจริงใจร้ายน้องกิฟฟิตติ้ง โดยเฉพาะกับหนุ่มๆหล่อๆฉันจะใจร้ายมาก ชื่อใบไม้ที่ปิดปลิวไม่ใช่ใบไม้ร่วงนะคะใบไม้ที่ปิดปลิว